นี่คือเรื่องการสั่งจิตเรื่องที่คุณต้องรู้ลูกทีมคุณต้องรู้แม่ทีมคุณต้องรู้คนทุกคนน่ะต้องรู้เรื่องนี้รู้แล้วทาได้ไม่ได้รู้แล้วเชื่อไม่เชื่อเป็นอีกเรื่องหนึง่งแต่ต้องแชร์แต่ต้องให้ทุกคนรู้ค่ะเพราะมันมีอยู่จริงฟังให้ดีครูเป็นคนเชื่อเรื่องใครเคยได้ยินเรื่องคำว่าขอเชื่อรับบ้างใครเคยได้ยินครูกับพี่รุ่งพูดขอเชื่อรับกดก้าให้หน่อย ครูมีความเชื่อเรื่องขอเชื่อรับมาตั้งแต่ครูตัดสินใจทุกคนเชื่อไหมครูตัดสินใจเมื่อก่อนครูจะแบบเชื่อยากมากถ้ามันไม่เกิดอะไรขึ้นครูถึงบอกว่าติดตามครูให้ดีครูนี่แหละจะมาสอนคุณมูครูพี่พรสอนมูค่ะทุกคนมูยังไงให้ได้ไม่ใช่มูเล่นเล่นหัวหัวมูเห็นเขม้มูก็จะมูพอไม่ได้ก็มีเชื่อ มูไปได้แค่หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนพอไม่ได้ก็หันเวใหม่ต่อให้คุณหันร้อยเวพันเวคุณจะไม่ได้เพราะคุณยังเปลี่ยนความเชื่อคุณไม่ได้เลยแล้วคุณจะไปขอมูองเทพอ่ะเขาบอกสวดมนต์ดีคุณไปสวดมนต์เพราะคุณไม่ได้ดั่งใจไม่เป็นดั่งใจเจอบททดสอบคุณเลิกสวดมนต์คุณออกจากห้องสวดมนต์คุณอยู่ในเวของการไขายดีมากกี้ก้า ีดไว้เชื่อเราได้เชื่อเราได้พอวันหนึ่งคุณเปลี่ยนเวไม่ได้ดั่งใจคุณก็ไปคุณไม่ต้องไปคนโทรลใครเลยจิตคุณคุณยังคนโทรลไม่ได้คุณดูครูเจอมากี่น้ําน้ําร้อนเนี่ยเจอเมื่อกี่แดดเจอมากี่ฝนเจอมากี่บททดสอบแต่ทําไมครูผ่านมาได้แล้วยิ่งปังยิ่งปังและก็ยิ่งปังเพราะครูไม่ไปรักษาใจใคร สิ่งที่ครูต้องรักษาคือใจตัวเองทุกคนครูเคยสอนไปแล้วแล้วครูพูดบ่อยมากถ้าคุณจะตัดสินใจรวยตัดสินใจสําเร็จคุณอย่าให้สิ่งรอบข้างอ่ะมันมาตัดสินชีวิตคุณเด็ดขาดครูไม่ได้บอกให้คุณเชื่อใจตัวเองนะคะเพราะบางทีใจคุณนั่นแหละตัวต่อแหลเลยนี่พูดจากใจเลยนะใจเราชอบต่อแหลตัวเองทุกคนฉันเชื่อสุดใจต่อแหลมากๆ ทุกคนเชื่อสุดใจเลยพอเกิดอะไรขึ้นหน่อยเปลี่ยนเวรับไม่ได้ไม่จริงไม่ใช่ไม่เห็นได้สักทีแบบนี้นั่นแสดงว่าใจคุณน่ะเชื่อไม่ได้บางทีเราบอกเชื่อสุดใจเชื่อสุดใจจะไปให้สุดแล้วคุณรู้ไหมเวลาคุณประกาศอะไรออกไปเวลาคุณพูดอะไรออกไปแบบนี้คุณได้ยินคนเดียวเหรอไม่ใช่ประสาทคุณได้ยินแล้วหนึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ยินแล้วสองสิ่งที่คุณมองไม่เห็นได้ยินแล้วสามนั่นหมายความว่าคุณไม่ได้ประกาศแค่จิตคุณคนเดียวแล้วคุณดูนะคะเกิดอะไรขึ้นนิดหน่อยคุณก็โทษว่ามันไม่จริงไม่เห็นขอได้เลยแต่พอเวลาเขาพากันไปขออันนี้ได้คุณก็แห่ไปกับเขาแต่พอคุณไม่ได้คุณก็ถอยไปอยู่ที่เดิมอ้าวพอเขาบอกว่าสิ่งนี้ดีดีมาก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 คุณก็แห่ไปกับเขาอีก แต่พอตัวคุณไม่ได้แต่พอคุณไม่ได้เหมือนเขาไม่เป็นอย่างเขาฉันก็ลองมาสามเดือนหกเดือน,อนปีหนึ่งแล้วนะคุณก็ถอยคุณอยากรู้ไหมว่าทําไมไม่ได้เมื่อเราประกาศอะไรออกไปเราจะเจอบททดสอบเพื่อทดสอบเราไงคะทุกคนว่าคุณมันคู่ควรหรือเปล่าประกาศมาเนี่ยอ,อู้เป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านเป็นมหาเศรษฐีคุณทําตัวคู่ควรไหมแล้วถามจริงๆจิตคุณเชื่อไหม จิตคุณเชื่อตัวเองหรือเปล่า